ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาเล่นเกมอีกแล้วนะครับ ก็ ไม่ได้ไลฟ์สดมาหลายวันแล้วนะครับทุกคนในตอนไลฟ์สดมีคนบอกว่าเล่นปืนใหม่ให้ดูหน่อย อุ๊ยไอตัวนี้ก็ตึงเกิน แม่มันทำเราเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอือหือ อือหือ เรียบร้อยนิ่มๆครับผม ไอ้บ้าเอ้ย จังหวะนี้เพื่อนเรา อือหือ เพื่อนเราก็ร่วง ใจเย็นครับพี่ ใจเย็นครับพี่ ติดหัวแล้วหนึ่ง อือหือ โดนระเบิดสูตร ไอ้บ้า ติดหัวแล้วหนึ่ง ติดหัวแล้วสอง อุ๊ย มันยังไม่ตายท่านผู้ชม เรียบร้อยนิ่มๆครับผม แตกไปซะ ไอ้เจ้าคนโหด เจ้าคนโหด เรียบร้อยนิ่มๆครับผม มันเจ็บแค่ตอนให้ใจ ก็นะครับถ้ามีเสียงอะไรดังก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม เพราะว่าคลิปที่ผมทำนี้มันอยู่ที่โรงงานนะครับ อยู่ตรงที่ทำงานนะครับ มันก็เลยมีเสียงนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ ติดหัวด้วยเมื่อกี้นี่เรียบร้อยนิ่มๆซ้ำไปเลยนะครับผม เหลือ2ตัวสุดท้ายนะครับผมท่านผู้ชม ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน เอ้าขึ้นมาแล้ว เรียบร้อยนิ่มๆครับผม แตกอีกหนึ่ง เอาน้อยหน่าไปกิน เรียบร้อยโดนน้อยหน่าเข้าไปแล้ว ขาวจึง เรียบร้อยนิ่มๆครับผม เหลือตัวสุดท้ายไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับผม ตั้งไอวอลไปก่อน เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนวะ ทำไมไม่เห็นเลยวะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับท่านผู้ชม ตั้งไอวอลไปอีกหนึ่งลูกนะครับ มีคนกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม แม่ เพื่อนเรานี้ก็ใจดีสุดๆเลยกดไลค์ให้เราด้วย ผมว่ามันต้องอยู่มุมบ้านแน่เลยท่านผู้ชม อ้าว ไม่มี มันอยู่ไหนวะ อุ๊ย อุ๊ย มันอยู่ข้างบนว่ะท่านผู้ชม อุ๊ย ลนนิดนิด <laughs> ลน โดนมันยิง โดดลงมาแล้ว เรียบร้อยนิ่มๆเข้าหัวนิดเดียวนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ปืน ซื้อปืนว่าปืนอะไรก็ไม่รู้นะครับปืนใหม่นะเป็น M อะไรสักอย่างนะ อุ๊ย ไอตัวไหนว่ามันตุ๋ย อุ๊ยท่านผู้ชมผมเห็นมันแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ติดหัวเลยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกินอุ๊ยอุ๊ยจะตายอุ๊ย อือหือ เรียบร้อยนิ่มๆ มาเลยมาเลย มาเลยก็มาเลยยิงไม่โดนเลยผมเนี่ยเอ้ยเอ้ยกดเข้าแผนที่ เรียบร้อยนิ่มๆครับผมเข้าหัวด้วย มีมาอีกตัวหนึ่งเอายิงเพื่อนตัวเองลนเกิน <laughs> เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้ หัวแตกเข้าหัว2 เมตรเรียบร้อยนิ่มๆครับผม นี่แตกไปซะไอ้เจ้าคนโหด อุ้ยเห็นแล้วอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง อุ้ยอุ้ยระเบิด เข้าหัวไปอีกแล้วเม็ดนึงแต่ยังไม่ตาย ไอตัวนั้นมันจะเข้ามาซัดไอตัวผู้หญิงมันจะเข้ามาซัดโอ้โหเรียบร้อยนิ่มๆนะครับท่านผู้ชม โอ้โหก็เกินไป เกินไปนะครับท่านผู้ชม มันเจ็บแค่ตอนให้ใจ ตอนนี้เราได้ปืนใหม่2กระบอกเลยนะครับคนอื่นเขารีวิวไปแล้วแต่เรากำลังจะมารีวิวแม่ไอตัวนี้ก็ถึกเกินเรียบร้อยนิ่มๆครับผมแต่อีกหนึ่ง แม่มีเพื่อนมาอยู่ข้างๆเราด้วยนะครับท่านผู้ชม มันอยู่ฝั่งตรงข้ามอยู่ฝั่งเรียบร้อยแตกอีกหนึ่งนิ่มๆครับผม รัดคิวเพื่อนเสยเลย แม่มันก็ตั้งไอ้วอลซุปเพื่อนมันโคตรเร็วเลยนะครับโอ้โหเพื่อนเราล่วงอีกหนึ่ง โอ้โห 1-3 ใครจะไปสู้ไหว หัวแตก อุ้ย ถึกเกินเรียบร้อยนิ่มๆซ้ำไปก่อนละกัน เหมือนมีคนมาหลัง เรียบร้อย อุ้ย ยังไม่เรียบ ติดหัวไปแล้วหนึ่ง แต่ยังไม่ตาย แตกอีกหนึ่ง อุ๊ย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ อยู่ข้างเสาเมื่อกี้นี้เห็นอยู่ ไม่รู้มันวิ่งเข้ามาสู้เพื่อนมันหรือยังนะครับท่านผู้ชม จังหวะนี้ 1-1 แล้ว เดี๋ยวผมจะสู้ไหวหรือเปล่า เอาไป3 เมตร คัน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  ยืนปั๊มยา อุ๊ย อุ๊ย ลูกซอง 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 ลูกซองกระโดดถอยหลังเรียบร้อย นิ่มๆครับผม โอ้โห ปาระเบิดมาอีกแล้ว แตกอีกหนึ่ง ซ้ำเลยแล้วกัน เดี๋ยวมันซุปกันนะครับผม ไม่ติดหัวเลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรช่วงนี้สีมือผมยิงไม่ค่อยขึ้นหัวเลย แต่ตอนมันปรับแพทมาใหม่ๆนี่ยิงขึ้นหัวบ่อยมาก แต่พอหลังๆมาสักอาทิตย์หนึ่งนี่ยิงหัวไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้เป็นเพราะอะไร หรือว่าเป็นเพราะสีมือเราตกไปหรอ หรือว่าคนเล่นโหดขึ้นเยอะนะครับท่านผู้ชม บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าคนเล่นโหดขึ้นเยอะก็ได้นะครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าผมกากนั่นแหละ อุ้ยเจอตัวหนึ่ง ไม่ติดหัวเลย อุ้ยเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย จะตายแล้วตั้งไอวอลไปอีกหนึ่งลูก อย่าปาระเบิดมานะ ถ้าปาระเบิดมานี่เรียบร้อยเลยนะเนี่ย เพื่อนเราแตกอีกหนึ่ง อุ้ยยืนนิ่งๆเรียบร้อยนิ่มๆครับผม 1-1 แล้ว อุ้ย เห็นแล้ว จะซ้ำไม่ได้ อุ้ยลูกซองอีกแล้ว ลูกซองอีกแล้ว เรียบร้อยนิ่มๆครับผม มา เดี๋ยวเรามาดูตาสุดท้ายว่าผมจะชนะหรือเปล่า หรือว่าผมจะแพ้นะครับ อุ้ย เอาระเบิดมาก่อนเลย แม่ผมก็เปิด skill ก่อนเลยนะ <laughs> ไม่น่าเปิด skill เลย เราน่าจะเก็บ skill ไว้ใช้ตอนคับขัน ยังไม่เจ็บก็เปิด skill ไปแล้ว ดีนะที่ skill มันเร็ว มันมาหาตรงเบอร์4แล้วนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อย ล่วงอีกหนึ่งเบอร์4ล่วงแล้วนะครับผม อุ๊ยผู้หญิงอุ๊ยแม่สาวน้อยตัวนี้ตึงนะ อุ๊ย อุ๊ยเจอโอ้โหเจอหน้าหลังแบบนี้ใครจะไปสู้ไหว ไอ้บ้า เดี๋ยวเราดูเพื่อนเรานะครับ เพื่อนเราซ้ำไปเพื่อนเราเจ็บ จุกจังหวะนี้จุก ยังไง เรียบร้อยนิ่มๆนะครับผม ก็นะครับท่านผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วย